สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะไปดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ คลิปนี้เราจะไปทำการปรับเงินเดือนลูกจ้างนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเงื่อนไขว่าการปรับครั้งนี้จะไม่เกินอัตราค่าจ้างขั้นสูงนะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปชมกันค่ะจากข้อมูลเจ้าหน้าที่เรานะคะ Excel Sheet บุคลากร เรามีข้อมูลตัวอย่างอยู่ประมาณ สิบ คนนะคะ อ่ะ สิ่งที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวไปหาอัตราเงินเดือนขั้นสูงว่าอัตราเงินเดือนขั้นสูงของตำแหน่งของวุฒินี้เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคูณร้อยละห้า ถ้าปรับเงินเดือนร้อยละห้าจะเป็นกี่บาทเนาะ แล้วในการปรับร้อยละห้าเนี่ยมันจะต้องให้ปัดขึ้นเต็มสิบด้วยนะคะ ก็คือไม่ให้เป็นเศษ ให้เป็นหลักสิบนะคะ เสร็จแล้วเรามารวมเงิน พอรวมเงินปุ๊บก็จะมาดูว่าเงินเดือนใหม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้เพิ่มหรือไม่ได้เพิ่มเนาะ ส่วนได้เพิ่มแล้วเพิ่มเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วยอดรวมที่เราใช้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เรามาดูชีตข้อมูลหลักของเราเนาะตัวที่เป็นตัวแปรเป็นเงื่อนไขของเราก็คือเรื่องวุฒินะคะ คุณวุฒิ ถ้าสมมติว่าเป็นคุณวุฒิที่ไม่กำหนดวุฒิ อ่ะ เงินเดือนขั้นต่ำจะอยู่ที่ แปดหกเก้าศูนย์ เนาะ ขั้นสูงจะอยู่ที่ หนึ่งหกหกห้าศูนย์ นะคะ อ่ะ ถ้าใช้เป็นเลข อ่ะ ให้มีตัวคอมมานิดนึงนะคะ โอเค ถ้าปวช นะคะ เงินเดือนขั้นสูงก็อยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสิบ บาท อ่ะ ปวช ประสบการณ์ ห้า ปี อ่ะ อันนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ถ้าปอตรีนะคะ เงินเดือนขั้นสูงที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย อ่ะ ถ้าเป็นปอตรีที่เป็นบริหารออกวุฒิเท่ากัน อัตราเงินเดือนสูงเท่ากันนะคะ เท่ากัน แต่ว่าเริ่มต้นไม่เท่ากัน โอเค อันนี้คือตัวแปรหลักเป็นเงื่อนไขว่าไม่ให้เกินช่องนี้แหละนะคะ ถ้าเราจะทำตารางตัวนี้ไว้ก่อน เอาไว้เช็คว่าแต่ละวุฒิเขามีเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ให้เราคลุมคลุมส่วนที่เราต้องการสร้างเป็นตารางนะคะ แล้วก็ไปที่สูตรตัวจัดการ อ่ะ ใหม่นะคะ ตัวนี้เราจะใช้คำว่า ที บี แอล salary นะคะ อ่า อันนี้เป็น table salary ของเรานะคะ แล้วกลับมาที่ข้อมูลบุคลากร เราจะมาหาวุฒิวุฒินี้นะคะ ว่าอัตราเงินเดือนขั้นสูงเป็นเท่าไหร่ เราจะใช้ฟังก์ชัน vlookup นะคะ อ่า เท่ากับ vlookup ตัวนี้นะคะ ตัวดำๆนี้มันจะบอกว่า lookup value นะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะคะ อ่า เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ table array ต่อไปนะคะ comma ใส่ comma เสร็จแล้ว table array ก็คือตัวที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ อ่า ที บี แอล มันคลิกมาเลยนะคะ เสร็จแล้ว index num ตัวนี้นะคะ index num เขาให้ใส่ตัวคอลัมน์ เมื่อกี้คอลัมน์เราจะอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ที่คอลัมน์สี่นะคะ อ่ะ ตัวนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะให้ใส่ false ไปก่อนนะคะ ก็คือให้ตรงเงื่อนไขทั้งหมด อ่า มาแล้วนะคะ หลักสูตร สี่ ปี ขั้นสูงจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ทีนี้เราก็ลากลงมานะคะ ดับเบิลคลิกลงมา อ่า เราได้อัตราเงินเดือนขั้นสูงของแต่ละวุฒิมาแล้วนะคะ ได้วุฒิมาแล้ว เสร็จแล้วเราจะปรับให้ร้อยละห้าของเงินเดือนนะคะ ก็ใช้เงินเดือนคูณร้อยละห้า ก็ห้าหารหนึ่งร้อยนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า ได้เงินร้อยละห้ามาแล้ว ทีนี้อย่างนี้เขาเขาไม่ให้เป็นแบบนี้เนาะ เขาจะให้เป็นปัดขึ้นเต็มสิบนะคะ อย่างเงี้ยเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่า ปัดขึ้นเต็มสิบก็จะใช้สูตร ceiling ซี อี ไอ ใช้สูตร ceiling นะคะ คอมมาเนาะ แล้วก็บอกว่าให้หลักไหนก็สิบนะคะ หลักสิบ อ่า ได้แล้ว ดับเบิลคลิกลงมานะคะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ก็จะปัดเป็น หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ อย่างเงี้ยนะคะ เก้าสองสี่ ก็ปัดเป็น เก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ โอเค อ่ะ ทีนี้ลองรวมเงินนะคะ ว่าเงินเดือนเดิมบวกเงินเดือนเดิมบวกกับเงินเดือนที่ปัดเต็มสิบแล้วเป็นกี่บาท อ่ะ แล้วบวกไปก่อนนะคะ เราทำเป็นทีละช่องก็ได้นะคะ ถ้าใส่สูตรรวมเยอะบางทีก็อาจจะสับสนเองนะคะ ก็ค่อยๆทำเป็นทีละช่องไปนะคะ ทีนี้เงินเดือนใหม่นะคะ เงินเดือนใหม่เนี่ยก็คือเราจะใส่เงื่อนไขว่าถ้ามันเกินขั้นสูงไปแล้วให้ใช้เงินเดือนของขั้นสูงนะคะ อ่ะ งั้นเราต้องใช้ if เนาะ if ถ้าตัวรวมเงินมากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับเงินเดือนขั้นสูงนะคะ ให้มีค่าเท่ากับเงินเดือนขั้นสูง ถ้าไม่ใช่ก็ให้ค่าเท่ากับขั้นต่ำ อ่ะ พูดไปด้วย คลิกไปด้วยนะคะ อ่ะ อธิบายอีกทีนึงนะคะ ช่อง เอ ดี สอง ก็คือรวมเงินใช่ไหมคะ รวมเงินมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ เอ เอ สอง เอ สอง คือช่องขั้นสูงเนาะ ก็ให้ช่องนี้มีค่าเท่ากับ เอ เอ สอง ก็คือให้มีค่าเท่ากับขั้นสูงนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ให้มีค่า เอ ดี สอง ก็คือช่องรวมเงินนะคะ อ่ะ อันนี้เราดับเบิลคลิกมาแล้วเนาะ ทีนี้ให้เราสังเกตว่าสูตรเราถูกหรือยังนะคะ อ่ะ ช่องนี้เนาะ ช่องนี้ สี่สาม เงินเท่าเดิมนะคะ มันไม่เพิ่มให้เนาะ ช่องไหนอีกที่มันเต็มขั้น อ่ะ ช่องนี้เต็มขั้นนะคะ เต็มขั้น อ่ะ เท่าเดิม เท่าเดิมนะคะ โอเค ถ้าถ้าดูอย่างนี้มันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ formatting ค่ะ ใช้ตัวจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ แต่ว่าเราจะต้องบอกมันก่อนว่าเงื่อนไขของเราอ่ะ เป็นตัวที่มันแสดงเป็นอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาเช็คจากค่านี้ก่อนว่าถ้ามันได้เลื่อนเงินเดือนก็บอกว่าเพิ่ม ถ้าไม่ได้เลื่อนก็บอกไม่เพิ่มนะคะ อ่ะ เท่ากับเนาะ if ช่อง เอ อี มากกว่าเงินเดือนนะคะ อ่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ อ่า มากกว่าหรือ มากกว่าเนี่ย มากกว่าเงินเดือน ช่องนี้นะคะ ไม่ใช่ช่อง เอ เอ นะ มากกว่าหรือถ้าคำนี้คือมีการได้เพิ่มใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่าเพิ่ม อ่า เพิ่มนะคะ ใส่คอมมาไป ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เพิ่ม แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ อ่า คนนี้ได้เพิ่มนะ อ่า มีคนไม่เพิ่ม สาม คนนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาใช้ตัวที่เป็นจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ เพื่อเราจะได้เห็นชัดเจนว่าคนไหนไม่เพิ่มเนาะ อ่ะ คลิกทั้งคอลัมน์นะคะ แล้วก็ไปจัดรูปแบบตามเงื่อนไข เน้นกฎของเซลล์ แล้วก็ข้อความที่มีนะคะ อ่ะ ไม่ได้เพิ่มตัวนี้เนาะ ให้เป็นสีเหลือง อ่า ไม่เพิ่ม อ่า ไม่เพิ่มนะคะ โอเค น่าจะพิมพ์ผิดนะ นี้เนาะ ไม่เพิ่ม อ่า สีเหลืองมาแล้วนะคะ ไม่เพิ่มอยู่สามคนนะคะ อ่า ทีนี้เรามาหาจำนวน จำนวนที่เงินเพิ่มนะคะ ก็เท่ากับเนาะ เงินเดือนใหม่ลบด้วยเงินเดือนเก่า ก็เป็นจำนวนที่เพิ่มแล้วนะคะ ลากลงมานะ อันนี้ก็จะเห็นว่าศูนย์นะคะ ก็ถูกต้องเนาะ แล้วก็มาซัม ซัม โอเค หกพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อ่ะ รอบการขึ้นเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เรามีทั้งหมดกี่คนเนี่ย อ่ะ นับจำนวนตรงนี้นะคะ สิบ เรามีทั้งหมด สิบ คน สิบ คน โดยที่ไม่ได้เลื่อน ไม่ได้เพิ่มค่าจ้างอยู่ สาม คนนะคะ อยู่ สาม คน เนื่องจากว่าอัตราค่าจ้างเนี่ยถึงขั้นสูงแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เพิ่มเนาะ ก็ใช้เงินทั้งหมด แปดพัน อ่า เติมสีให้ก็หน่อย ใช้เงินไปทั้งหมด หกพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อ่า ครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ เอช อาร์ นะคะ หรือสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่จะลองคิดเงินเดือนของตัวเองนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเราได้ปรับเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกี่บาทนะคะ โอเค วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะ ก็ไปก่อนละ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ